สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third สวยๆแบบนี้เลยนะครับรูปแบบต่างๆเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนอื่นครับมาถึงให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะคลิกขวาแตกไฟล์ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้ กดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วพอเพื่อนๆเจอไฟล์แบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนหาแถบคำว่ากราฟิกด้านบนนะ มันจะเป็น Workspace Graphic นะ ให้เพื่อนหาคำว่ากราฟิกนะที่อยู่แถบนี้เนี่ยหาคำว่ากราฟิก แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึง มันโหลดแล้วเนี่ยครับ ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะครับ มันจะชื่อว่า lower third เนี่ย ลองเลื่อนเลื่อนหาดูนะครับ มันจะชื่อ lower third V 65.3 นะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ มันก็จะสวยงามแบบนี้เลยอ่ะ เออ มันสวยเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครลากมาแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกมันใหญ่ผิดปกติเนี่ย ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาที่ขนาด 4K นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่เล็กกว่า หรือโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K เนี่ย ให้เพื่อนทำการคลิกขวาก่อนนะ เราเลือกคำว่า set to frame size หรือใครไม่มั่นใจว่าโปรเจกต์ตัวเองขนาดไหนเนี่ย ให้เพื่อนทำการลากคุมไปเลยก็ได้ แล้วก็คลิกขวาเลือก set to frame size ไปก็ได้นะ ถ้าเกิดของใครเป็นโปรเจกต์ 4K เนี่ยก็กดก็ได้ กดไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันพอดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดของใครโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K เนี่ยมันก็จะปรับให้เท่ากัน กดไปเลย set to frame size แค่นี้ แล้วให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ย มันก็จะเด้งมาที่แถบ edit ตรงนี้ ให้เพื่อนทำการปรับแต่งได้เลยนะ มันปรับได้เยอะมาก ตัวนี้มาถึงเนี่ยมันจะเป็นข้อความหัวข้อด้านบนตรงนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาหน่อยละกัน จะได้เห็นกลางๆอย่างนี้ ไอหัวข้อตรงนี้เนี่ยมันก็คือด้านบนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนข้อความอะไรก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนฟอนต์แล้วกันอะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนข้อความได้หมดนะ ใครอยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนลองดู อ่ะผมเอาฟอนต์นี้แล้วกัน เอาบางกว่านี้หน่อยนึง ประมาณนี้ แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้ ตำแหน่งข้อความก็เลื่อนได้นะ เนี่ยครับ เลื่อนได้หมด แล้วก็ไอข้อความตรงนี้เนี่ย จริงๆ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ แต่ผมขี้เกียจพิมพ์อ่ะ ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไร <laughs> ก็เป็นคำนี้ไปแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนกันดูนะ ข้อความเนี่ย เราอยากจะขึ้นข้อความอะไรยังไง เราก็ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้หมดเลย เปลี่ยนฟอนต์ เอาตัวบางหน่อย แล้วก็ตัวเล็กลงสักนิดนึง ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้ว แล้วก็ มีอะไรอีกความห่างบรรทัดเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันห่างไปชิดไปเนี่ยปรับได้นะไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนฟอนต์มาแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนๆอยากจะปรับให้มันห่างให้มันแคบกันเนี่ยลองปรับกันดูตรงนี้ แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้นะสีข้อความอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเอาสีนี้ประมาณนี้โอเคแล้วก็ขนาดพื้นหลังเนี่ยครับขนาดพื้นหลังปรับได้หมดไง ผมจะเอาสักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้มันจะเป็นขนาดพื้นหลังแกน x นะแล้วก็มีแกน y เนี่ยแกน y ก็คือความสูงของมันผมจะปรับไว้ประมาณนี้ แล้วก็สีหัวข้อ1กับสีหัวข้อ2เนี่ยก็คือไอ้สี1กับสี2เนี่ยมันก็คือเป็นสีไล่สีของด้านบนหัวข้อตรงนี้นะเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ยเราลองเปลี่ยนดูได้เลยผมเอาเป็นสีแนวม่วงๆแล้วกันนะ ม่วงเข้มๆแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้มาดูดจะปรับให้อ่อนลงหน่อยนึงมันจะได้แบบไล่สี ประมาณนี้อ่อนไป ประมาณนี้โอเคไหมหรือเอานี่ โอเคละแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นสีเส้นขอบหัวข้อก็คือไอ้เส้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นขอบใช่ไหมเพื่อนๆเปลี่ยนได้นะใครอยากได้สีอะไรลองเปลี่ยนกันดูเนี่ยครับ สีนี้ก็สวยนะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นขนาดขอบหัวข้อขนาดขอบก็คือไอ้ตรงที่เราปรับสีไปเนี่ยแหละขนาดขอบเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ขอบหนาบางขนาดไหนนะลองปรับกันดูแล้วก็ความโค้งครับความโค้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นความโค้งมุมนะเพื่อนๆลองปรับดูถ้าเกิดใครไม่อยากได้โค้งเลยเนี่ยเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ยมันก็จะเหลี่ยมแบบนี้ แต่ผมว่ามนๆน่ะมันจะออกแนวแบบ ดูสวยงามอ่ะ แล้วก็สีพื้นหลังนะครับก็คือสีพื้นหลังเนี่ยที่มันเป็นสีขาวอยู่อ่ะเพื่อนๆปรับได้แล้วก็ตำแหน่งไอคอนมุมนี่ครับตำแหน่งไอคอนลองเลื่อนดูนี่พอเราปรับขนาดของพื้นหลังเนี่ยเราต้องเลื่อนไอคอนของมันด้วย แล้วก็จะมีสีไอคอนสีไอคอนคำว่าสีไอคอนเนี่ยก็คือสีของตัวข้างในไอคอนเนี่ยตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินอยู่ถ้าเกิดอยากได้เป็นสีเดียวกันกับไอตัวพื้นหลังจริงๆเนี่ยเพื่อนๆเอาไปดูดสีด้านบนตรงนี้ก็ได้อะผมจะดูดตรงนี้มันก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วก็สีพื้นหลังไอคอนก็คือไอคอนเนี่ยมันจะมีพื้นหลังเป็นวงกลมใช่ไหม เพื่อนๆลองเปลี่ยนได้แต่ผมลองเปลี่ยนเป็นสีนี้ สีเขียวไปเลยเป็นไง สวยงามแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของเงาทั้งหมดเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเงาได้เงาก็คือเงาของมันอะที่มันเป็นรอบๆอยู่ตอนนี้เป็นเงาแต่ผมจะเปลี่ยนข้อความด้านบนดีกว่าผมลบออกดีไหมข้อความด้านบนลองลบดูก่อนถ้าเกิดใครไม่อยากได้ข้อความด้านบนเนี่ยลบออกไปได้เลยอย่างเงี้ยลบออกได้เลยแต่ผมใส่กลับคืนดีกว่าแล้วก็ผมจะเอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดสีเขียวนี่ ลองปรับแต่งกันดูได้เลยนะใครชอบยังไงเนี่ยลองปรับแต่งกันดูได้ ก็ประมาณนี้สำหรับการปรับแต่งพอปรับในแถบตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการเลื่อนในส่วนของ Effect Control นะทำการเลื่อนลงได้เลย ลองเพย์ดูสักนิดนึงมันจะเป็นประมาณไหนรูปแบบมันจะสวยงามขนาดไหนนี่ สวยเลยอ่ะสวยเลยอ่ะเป็นไงสวยเลยอ่ะ Lower Third ตัวเนี้ย ใครอยากจะไปขึ้นข้อความแจ้งเตือนยังไงเนี่ยก็ไปลองใส่กันดูได้เลยนะสำหรับ lower third ตัวนี้เนี่ย จะขึ้นข้อความกี่บรรทัด2บรรทัดก็ได้บรรทัดเดียว5บรรทัดอะไรเงี้ยก็ลองปรับแต่งกันดูได้ ก็เลื่อนลงหน่อยนึงไว้ใส่แบบข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยทำได้หมด แจ๋วสวยเลยลองปรับแต่งกันดูแล้วก็ตอนออกเนี่ยก็มีตอนออกเหมือนกันตอนออกก็จะเป็นเลื่อนลงแบบนี้ฟึบฟึบฟึบ ตอนออกแล้วก็สามารถยืดหดได้ตามใจชอบเลยนะเราอยากได้แบบสั้นยาวขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นตามใจชอบนี่สุดยอดสำหรับเทมเพลต lower third ตัวนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีแจกเทมเพลต lower third เทมเพลตต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆในช่องของผมได้นะผมแจกมาเยอะมากๆ lower third เนี่ยหรือจะเป็นพวก transition กรอบคลิปต่างๆเนี่ยไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ